เริ่มต้นเดือนแรกของปีพุทธศักราช 2568 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน รู้หรือยังว่าในเดือนแรกของปี 2568 นั้น ในเดือนมกราคมได้สิทธิ์วงเงินกันเท่าไหร่บ้าง มีอะไรหายไปบ้าง หรือมีอะไรเพิ่มให้บ้าง มาเช็คกันเลยนะ คนเก่าทั้งหลาย รัฐจะยังคงโอนเงินเข้าบัตรตามกำหนดการดังนี้เลยนะ โอนต่อเนื่องทุกเดือน จนกว่าจะมีการลงทะเบียนใหม่อีก 2 เดือนข้างหน้า ในวันที่ 1 เหมือนเดิม วงเงินซื้อสินค้า 300 บาท วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือน นับเป็นของเดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคม 2568 แล้วนะ วงเงินค่าเดินทาง 750 บาท เป็นค่ารถบขส.รถไฟ รถไฟฟ้า ขสมก.แล้วก็รถร่วมเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งในปี 2568 รอบใหม่ วงเงินค่าเดินทางเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะหายไปพร้อมๆกับวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มก็ได้นะ เพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่เลย ส่วนลดค่าไฟฟ้า 315 บาท ยังมีส่วนส่วนลดค่าน้ำประปา 100 บาทก็ยังได้นะ แต่ก็จะมีไว้เพื่อสำหรับใครที่ขอลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วเท่านั้น และวันที่ 20 ก็เหมือนเดิม พี่น้องคนพิการทั่วประเทศ รับเงินสดเลย 200 บาท เป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ จะได้เฉพาะผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็รับเบี้ยความพิการเดือนละ800 บาท โดยในเดือนมกราคม 2568 เนี่ยจะมีการเพิ่มเบี้ยความพิการให้เป็น 1,000 บาททั่วหน้ากันแล้ว ทุกคนที่เป็นคนพิการมีเงินเพิ่มกันแล้ว รวมทั้งยินดีด้วยกับผู้สูงอายุและเด็กในกลุ่มเปราะบาง ก็มีเงินเพิ่มเช่นเดียวกัน ลองไปเช็คดูได้